ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
เออเราเป็นเราเป็นกองโจรใครแผ่วที่หมด
นะครับสำหรับใครที่มาต่ำกว่าสิบสามหรือว่าต่ำกว่าสิบห้านะครับ
ทีนี้เขาไม่มาต่ำกว่าสิบสามแล้วไอ้เหี้ย
เค เอส พร้อมทีมทุกวงนะครับ
พร้อมทีมทุกวงยกเว้นบ่ายสอง
บ่ายสองไอ้เหี้ยทีมเขาไม่ไหว คนน้อยจัดไอ้เหี้ย
บ่ายสองถ้ามาถ้าเรามาเพิ่มอีกสักสองคนน่ะได้อยู่นะวันเนี้ย
เออวันนี้
ถ้าไม่ได้เรียนกูมาได้อยู่ถ้าไม่ได้เรียน
จริงๆก็ได้แหละถ้าไม่เราไม่
ไม่ได้เรียนพี่ก็มาอยู่
อะไรนะ
ถ้าถ้าไม่ได้นอนกูจะมา
อะไรนะ
ถ้าพี่ไม่ได้เรียนพี่ก็มาอยู่
เป็นไงบ้าง
พี่ต้องสอนแล้วพี่ไม่เอกพี่อ่ะ
เฮ้ยพี่ผมไม่เกี่ยวนะ
ไอ้เก้า
เขาน่าจะเอาแหละลูกพี่
อย่างว่าแหละมันเป็น
ไอ้หม่องมาไอ้หม่องมาเนี่ยไอ้หม่องอ่ะ
ไอ้หม่องไปเที่ยวนี่ไง ไปเที่ยว
หม่องเลหม่องเลมา
ไม่ไอ้หม่องมามาเนี่ยไอ้ดับเนี่ย
ไอ้หม่องไปเที่ยวอินเดีย
สองวันนะอินเดียไปกันเหรอ
ใช่
บ้าแล้วไม่เห็นเข้าเทน
ไม่ไปนี่ไม่เหรอข้างๆเพื่อนบ้านเราอ่ะ
กินโรตี
ที่ไหน
กินโรตี
ที่ติดกับตากที่คืออะไรจังหวัดประเทศอะไร
อะไรนะ
กัมพูชาเปล่า
ตุรกีตุรกี
ทั้งหมดจะนัดเช้า
นั่นแหละประเทศนั้นแหละ
มึงเคยเรียนหนังสือไหมเนี่ย
ไปเรียนกับพี่ไม่เอกเลยลุงโฟกไป
เอ้ยอยู่ในบอลคนนึงก็ได้นะเผื่ออารมณ์มีเรียก
ปเจ็ดป่ะเนี่ยจบปเจ็ดป่ะเนี่ย
ไอเลี้ยว
เขาอยู่ในวอลอยู่ตั้งนาน
สั่งนานละ
พี่เมฆถ้าสมมติว่าจบปเจ็ดนี่มันเทียบมหนึ่งวะ
ลาไป
ปเจ็ดคืออะไรวะไม่ทันจริง
อ้าวทำไมผมเห็นบางคนบอกปเจ็ดวะ
ไม่ทันยุคปเจ็ดจริง
ไม่แล้วผมอยากรู้ว่าเขานับวุฒิยังไงถ้าปเจ็ด
ลูกนี้ยังไม่มี
อะมแปดไม่รู้ว่าคือมอะไร
ปเจ็ดมันเทียบกับมหนึ่งไม่ใช่หรอ
ไอไอไอลูกมีวาฮาร่าแก๊งเดียวนะ
ใช่หรอ
เอาไงอ่ะ
ไม่เราเราเราเก็บก่อน
อีกวิธีนึงคือ เก็บได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแบบเรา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 อยู่นี่ห้าคนเดี๋ยวเราเอารถสี่อยู่เดี๋ยวรถสี่อยู่
เออเออเอาห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไอ้เหี้ยเสียวว่ะ
พี่อยู่เอง
เพราะมันเพราะมันมีศิลากับกับออฟไง
ที่เราเสียวอ่ะเพราะเพราะเราแบบติดกล้อง
เออเออนั่นแหละเดี๋ยวรอเดี๋ยวร้อยมันเอาเอาชัวร์ก่อนเอาชัวร์ก่อนตรงนี้เอาชัวร์ก่อนให้มันได้นี่ก่อนเห็นว่าเบรกแล้วน่ะเบรกแล้วน่ะ
ไม่เยอะนะวาฮาร่า
นี่ไงเสียหลัก
ไอ้เหี้ยยิ่งเสียวเสียวอยู่สัตว์
ที่เราเสียวเพราะเราติดกล้องต้องให้คนไม่ไม่ติดกล้อง
อะไรนะ
ฟรีไหมเนี่ยฟรีสวยเลยพี่
เพิ่งเพิ่งได้อะดิตอนแรกไม่ฟรีอะดิ
ใช่เหรอใช่เหรอ
ขอยืมขอยืมวงรอซ้อก่อนได้ไหมครับยืมยืมวงก่อนยืมวงก่อน
ครับ
โอเคครับผมเอาตามบายเลยครับ
ถ้าอย่างนี้เราเกี่ยวกับช่วย story ปะเนี่ย
ตรงนี้
เกี่ยวอะไรอีกโดนอีกเหรอ
ไม่พูดเออว่าไงเรียว
ตรงนู้นวาฮาร่ามีประมาณสิบคนเอง
รอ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 
มันเคลื่อนมันเคลื่อนภายใน
ก่อนมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อน
สามสิบวิทันป่าวะ
เออ
งั้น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 ต้องไป
รถอะ
คนนึงอ่ะ
เตรียมขึ้นรถ
เออเข้าของรถเตรียมขึ้นก่อนดิ
บอสบอสขับอีโวไปเลยใครขับอีโวบอสขับก่อนเลยก็
ไม่ไม่มันจะมันจะดูง่ายหน่อยไอให้พี่อันนี้ไปเก็บเก็บให้ชัวร์ก่อนเอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์ก่อนไม่ได้ไม่เป็นไร
เก็บเองก็ได้
กูเก็บเอง
ผมถือของพี่พี่จะแจกไหมล่ะบ่ายโมงอ่ะ
ถือ
อย่าเกียงอย่าเกียง
ก็แค่เทรดเกาะอย่างเดียวอย่างอื่นมึงไม่ได้
อย่าเกียงอย่าเกียงอย่าเกียงเอาสักคน
มึงเป็น damage มึงจะเก็บทำหอกอะไร
เออ
เอ๊ะเอาสองคนเลยกัน
ใครได้ก็คนนั้นแหละจุ่มทั้งคู่
บอสถืออีโวใช่ไหม
จุ่มคนเดียวมันโดนตัดง่าย
นั่งอีโวนั่งอีโวถือมันหนัก
ไม่ใช่ครับเป็นเจ้าของใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่เรื่องน้อยทอง
รถมา standby ไว้เจ้าของรถ
ได้ยินได้ยินว่ารถได้ยินว่ารถ standby ไว้
รถรถรถไอ้ถุงมึงไม่มีรถเหรอ
มีครับ
ฮะ
มีครับ
ดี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 
ไม่ขึ้นแหละไอ้ควายเขาบอกให้รอเนี่ยมึงเห็นเขา standby ไหมไป
ได้ครับได้ครับ
แล้วเขาจะมาผ่อนรถผมไหมเอ้ยผมอยู่ตรงนี้
ก่อนก่อนได้ไหม
ตัวนี้เป็นโซนโซนโซนนอก
เรื่องไปแล้ว
ไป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 ตะตุ่งไป
มาโซนคนนึง
เขามาเหรอ
ไม่ไม่โซนมาก่อนบอสเอาชัวร์เอาชัวร์
คุณเดินไปโซนตรงไหนนะเขาไม่รู้ว่าเขาจะมาทางไหนอะ
ไอ้เหี้ยกูยิ่งหลอนๆอยู่เนี่ยสัตว์โดนแก๊งไอ้สีฟ้าเนี่ย
ให้เพื่อนออกเลย
ชิบหาย
เลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วลูปีมาแล้วครับลูปีมา
เลยครึ่งแล้วเลยครึ่งแล้วเลย
ไปเลยไปเลยบอสไปเลยบอสไปเลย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 
ลูกเทนนิ่งเร็ว
ขึ้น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 มามาให้หน่อยลูกเทนนิ่งอ่ะ
ไปเลยใครรถกากเอาไปเลย
อ่ะโอเคครับได้
แล้วนะมาหน้าเยอะอยู่นะ
ไปตัดได้ปะไปตัดได้ปะไม่ทันนะเนี่ย
ไม่ไม่เขาบอกกันอยู่เขาบอกกันอยู่
อ๋อโอเค
กำลังไปครับกำลังรีบไป
ถึงแล้ว
สัตว์เอ้ยกูจะได้ ผมจะได้จ่ายเงินอันนี้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
แต่ถ้ามีแก๊งถ้ามีแก๊งอื่นมันไปมันไปถึงตอนเรายังเก็บไม่ใกล้ได้คือ go back นะ
ลูกสูตรลูกสูตรลูกสูตรทำไมไม่เนี่ย
โอเคโอเคลูกสูตรลูกสูตร
เหลือตั้งสามลูกนะเหลือตั้งสามลูก
อ่านได้เหรอ
เดลีฟเดลีฟกำลังรีบเข้าวงไปแล้ว
ตรงไหน
นี่
เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอกู้เดี๋ยวรอกู้เดี๋ยวรอกู้
เล่นได้อะตอนเนี้ยเล่นก่อน
เล่นเล่นตรงเนินไหนฝั่งนู้นใช่ไหม
เออเล่นเล่นที่มันกรุ๊ปกันไว้อ่ะ
ไปกู้เพื่อนก่อนไปค่อยเล่นนะอย่าเพิ่งเล่นนะไปกู้เพื่อนก่อนไปกู้เพื่อนก่อน
มันต้อง
ไปกู้เพื่อนก่อน
สายนะบอสขึ้นขึ้นมาก่อนปะ
ไปดิขึ้นดิ
ขึ้นขึ้นมาลูปี
ไม่ไม่ให้มันเดินไปให้มันเดินไปเสียเวลาไปเดินไปเดินไป
รถเราอ่ะ
ไปฝั่งบนฝั่งบนขวาฝั่งบนขวาทุกคนถ้าใครเพิ่งมาไปฝั่งบนขวานะ
มึงจอดให้ที่เดียวกันนะเว้ย
ฝั่งบนขวาเพื่อนเล่นอยู่เนี่ยเพื่อนโดนลุมเพื่อนโดนลุมบนขวานะบนขวาโดนลุม
เล่นตรงนี้
มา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 
มันไม่ใช่บาฮาร่าไอเซเซบารัสนี่หว่า
รวมกรุ๊ปมารวมกรุ๊ปหน่อย
มารวมกรุ๊ปไว้แล้วพอพยายามเก็บเพื่อนเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้พยายามดูเพื่อนนะเว้ย
เอาโซนเราให้หมดเลยเอาโซนเราให้หมดเลย
เคลียร์ไปเคลียร์โซนนี้ไปเคลียร์โซนนี้ไป
โซนโซนโซนนี้ เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เฮ้ยมาเยอะอยู่นี่หว่าเซบารัส
แรกเลย
เจ็บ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 ตัวนี้เจ็บ
ออกมาออกมา
เก็บ
เก็บตรงนี้เก็บเคลียร์
ช่วยพี่หนุ่มหน่อยช่วยพี่หนุ่มหน่อย
ตายตายชูเพื่อนดิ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 
ให้หมดก่อน
ข้างหลังคนนึง reset คนนึงขวามือขวามือหลัง
เดี๋ยวเขาจะ reset เดี๋ยวเขา reset มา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 ค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่น
เยอะเกิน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 นะเยอะเกินนะเยอะเกินนะเยอะเกินนะ
รอรอ
บอก
ผมเหลือสามลูกเลย
เพราะไม่น่ามีใครเยอะกว่านี้แล้วนะผมว่า
เหลือสามลูกเลยลูกอื่นก็น่า
ยังอะไรเก็บอยู่วะเฮ้ยมันนะเก็บนานแล้วนะเก็บนานแล้วนะมาดิมาดิมาดิเก็บนานแล้วถ้าตายเยอะออกนะตายเยอะออกนะกัดก่อนไปตรงวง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 
ถุงเข้ามาถุงเข้ามากูแค่กลางกอง
ตายตายตายชูเพื่อนดิชูเพื่อนดิเคชูเพื่อนดิ
กลางกองกูกลางกอง
ตายอีกตายอีก
ตาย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 ครับ
กลุ่มตรงกลางกองกลุ่มตรงกลางกองกลับมา เค เอส อย่ากระจายไปไกล
อย่าลืมดูเพื่อนนะอย่าลืมดูเพื่อนนะ
เคดูเพื่อนเคดู
ตายโว้ยเอ้ยเอาไปต้องเยอะ
อย่าลืมดูเพื่อนนะดูเพื่อนด้วยดูพี่บีด้วย
ตาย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 เยอะตายเยอะ
ชูเพื่อนดิจูชูเพื่อนดิจูชูเพื่อนดิไอ้เหี้ยกูเอาไปโคตรเยอะเลย
เอาเพื่อนเอาเพื่อนหน่อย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 เฮ้ยเพื่อนตายช่วยเพื่อนหน่อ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 ยเก็บตัวช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนตายรถแท็กขวาเพื่อนตายเยอะขวาช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเยอะลงโฟตาย
บอกเพื่อนถอยมาบอกเพื่อนถอยมามีคนมานัวเรามีคนมานัวแทนเรามีคนมานัวแทนเรามีคนมานัวแทนเราเซปารัส reset นะเซปารัส reset นะ
ไปเอาไปไป
เอาเพื่อนก่อนไปกู้เพื่อนก่อนไปกู้เพื่อนก่อน
ตรงเนี้ย
เฮ้ยไปปิดเอเขาเก็บนานแล้วนะเขาเก็บนานแล้วนะเขาเก็บนานแล้วนะ
โอเคโอเคครับโอเค
มีคนขัดปะ
เกมมาเกมมา
เพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
พูดดีๆพูดดีๆพูดดี
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นคุยกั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 น
ขัดตัวเก็บแล้ว
มามามาเพื่อนอยู่ตรงกลางนะเจ๊เราอยู่แล้ว
พี่แซนกลับไปหาเพื่อนพี่แซน
ๆใจเย็นนะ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 เล่นในโซนเรานะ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  หลุดเอาเลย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  เบอร์ดีๆเบอร์ดี
เอาก่อนนะพี่รีบรีนะเขาบอกเขาจะเอาเราก่อน
ไม่ได้ไม่ได้เห็นเพื่อนมาหน่อย
ไอ้เหี้ย
ชมเพื่อนมาหน่อยเห็นเพื่อนตายชมเพื่อนมาหน่อย
โคตรก้าวหน้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไม่ทัน
ๆอุ้ยเอาเหี้ยตัวไหลจัด
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
สวยสวยสวยเคลียร์ไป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 ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ
กลับมากลับมากลับมาเรียกเพื่อน
ใจเย็นนะอย่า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 หลุดโซนอย่าหลุดโซนกลับมาเพื่อนกลับมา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 ปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยเขากลับมากลับมาใจเย็นใจเย็นอย่าหลุดโซนอย่าหลุดโซน
ลงไม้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 
เก็บเก็บเก็บ
มาถีบให้ถีบให้มา
เอาถีบเอาถีบเอา
ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะอย่าหลุดโซนนะเพื่อนอย่าหลุดโซนนะอย่าหลุดโซนนะ ใครมาขัดเอาเลยใครมาขัดเอาเลย
ขาดที่เหลือขาดที่เหลือขาดที่เหลือขาดไว้ที่เหลือขาดไว้ ที่เหลือขาดไว้ที่เหลือขาดไว้โทษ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 
ไม่เป็นไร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 เล่นเลย
ใจเย็นนะไม้ใจเย็นนะระวังโดนหัวเพื่อน
ขัดไว้ที่เหลือขัดไว้ ที่เหลือขัดไว้ที่เหลือขัดไว้ที่เหลือขัดไว้
ขัดไว้ขัดไว้ขัดไว้
กลับมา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 เล่นเพื่อนกลับมาเล่นเพื่อนกลับมาเล่นเพื่อนเล่นเพื่อนเล่นเพื่อน
ใครที่จุ่มใครที่จุ่มก็จุ่มไปใครที่จุ่มก็จุ่มไป
ขัดไม้ขัดไม้ขัดไม้
ช่วยเนี่ยช่วยเบอร์ไม้ดิช่วยเบอร์ไม้ดิ
ขัดไว้ขัดไว้
จะตายแล้ว
ตายวะ
ไม้ตายแล้วไม้จะตายแล้วสวย
สวยสวยสวย
หาศพเพื่อนมึงหาศพเพื่อนเอ็นบีหาศพเพื่อนมึงหาศพเพื่อนเอ็นบี
เห็นเพื่อนตายช่วยเพื่อนหน่อยนะเห็นเพื่อนตายช่วยเพื่อนหน่อยเห็นเพื่อนตายช่วยเพื่อนหน่อย
สวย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 
จบแล้วนะ
พอแล้วนะพอแล้ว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 เคสพอแล้วเคสพอแล้ว
แยกแยกแยกไม่เอาแล้วไม่เอาบอสมามาถอยถอย
เออ
เอาดิเอาดิ ยังตีอยู่ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยไม่จบใช่ปะ
เอาเอาสดจัดเลยวะเอาเป็นเหี้ยอะไรวะ
พอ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 
พี่ลำเอาพี่ลำมาเอาพี่ลำมา
อุ้มศพเพื่อนเราด้วย
เอาสดจัดละมึงสดจัดละมึง
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
อยากได้อยากโดนใช่ไหมไอสัตว์
โอเคโอเค
ก่อสร้าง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 ที่เดิมแอลฟอร์สวงแอลฟอร์สไป
มาใครพี่จู
ไม่ประเด็น
รอกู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 
ประเด็น
ใครอีกคนบ้างคนคนนึงอ่ะลูปีอ่ะ
ไม่ใครเล่นอยู่
ไปกับเพื่อนแล้วใช่ปะ
ลูปีอยู่ใครลูปี
อยู่รถมึงอ่ะ
เฮ้ยใครวะอีโม
เพื่อนเราเพื่อนเราเล่นอยู่กลางไฟคนหนึ่งอะใคร
เฮ้ยแก๊งเราใครวะอีโมเขาเนี่ย
ไอ้ไปไอ้ไป
เอาไอ้ไปน่ารู้จักกันแหละ
ไปไป
เท่ทำพี่อะไร
ทะเบียนรถมึงศูนย์แปดเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปดูดิไปดูเพื่อนดิไปดูเพื่อนดิไปดูเพื่อน
ใครไม่ออกมาเอามันเอามันบอก
ดูเพื่อนดิ
เอาก่อน
ก่อสร้างไปก่อสร้าง
ไอ้เหี้ยหลับหูหลับตาเล่นอย่างเดียวเลย
สัตว์ไอ้บ้าใครเนี่ย
ไอ้เหี้ยตอนตอนแรกแก๊งคุณก็บอกจบแล้วก็จบแล้วมาแทงต่อทำไมเนี่ยผมก็จบแล้ว
ไม่พี่แมนผมยืนกันอยู่มาอีโมผมเป็น
อ่าเออขอโทษขอโทษด้วยขอโทษด้วยมันไม่น่าเห็นตัว มั้งนะไม่รู้เหมือนกันอะ
ทุเรศอย่าทุเรศได้ปะ
ดูเพื่อนมึงนี่
ใจเย็นครับใจเย็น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 
พูดปากไปเหี้ยจะได้หายข้างไอ้สัตว์
เอา
พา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 
เป็นเหี้ยอะไร
อะไรกูปะเนี่ย
ทุเรศ
ใจเย็นครับใจเย็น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 ครับใจเย็นครับ
เป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ยไอ้เหี้ย
เหี้ย
ข้างเหี้ยอะไรมึงอ่ะมึงคุยดิ
เป็นเหี้ยอะไร
มึงตอบดิเป็นไรเนี่ย
พี่ไปเหรอ
ติดใจเหี้ยอะไร
ไม่ไม่ไม่ไอตี
ไม่ไม่ให้พี่ที่ให้พี่เคสพี่ที่เคยดิเขามีอะไรอ่ะ
ไอตีพี่มึงอ่ะ
ไอพี่ไปเหรอ
เออไปพูดดิทำไมอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
อย่าลำกันเลยครับพี่
ตีเลยตีเลยไปไไปมึงพูดดิ
มันอยู่ไหมเนี่ย
ไม่มันยังเล่นอยู่เลยเมื่อกี้
ไม่ถ้าถ้าแทงพวกเพื่อนกันจริงผมไม่ว่าหรอกอันนี้มาแทงแบบคนไม่รู้จักไงผมเลยงงว่าแทงทำไม
ให้เขาคุยกันเลยเขาเขาเพื่อนกันนะให้เราเขาคุยกัน
หูดับป่ะหูดับให้มันตลอด
ผมดับปะเนี่ย
โอ้เคได้สามลูก
โอ้อิ่มแล้ววะหน้า
ไอ้บินบินออกมาบินน้องไม่ใช่เรื่องของเรา
ทำไมวะ
ไปไหนอ่ะกลับบ้านนอน
ไม่มึงรีหูไอ้เหี้ยโง่อีก
พี่ไม่เป็นไรอ่ะ
ไปไปปะ
บอกให้มันต่อมอละ
ครับโทษครับลุง
ครับครับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้มันออกเข้าใหม่รอแป๊บ
อยู่ไหนวะพี่ออฟปะเนี่ย
มานี่นี่นี่
Again Again
ว่าไงว่าไงเออนั่นแหละให้ให้ให้พี่เคสเลยคุยไป
ไม่ภาพภาพมันภาพมันช้าขนาดนั้นเลยเหรอวะกูงงวะ
เนี่ยหนูหมอดูก็ทักเรื่องเนี้ย
ไอ้เฮียจะไปแนะนำตัวเนี่ยเมื่อไหร่จะได้ไปเนี่ย สัตว์เอ้ย เอาไงดีเนาะเล่นก็ได้อยากเล่นก็ได้ แต่ไอ้ไปมันไปแทงเขาทำเฮียอะไรวะมันจบละ
กี่โมงอะเอาเบอร์มาดิ
งงมันวะ
ไงวะ
ผมว่าจะแนะนำตัวเนี่ย ไม่รู้หูดับมันก็ไม่ควร ไล่แทงมันมันอะไรของมันวะ
ลงกันที่เดิมมาลงกันที่เดิมป่ะพี่หรือว่ายังไง
เดี๋ยวค่อยรวมก็ได้เนาะไม่เป็นไร เคลียร์ไปก่อน เออไม่เป็นไร ดูมันมันยังไงก็ได้จะได้ถามจบ
มาไอ้ไปได้ยินปะ
ได้ยินแล้วลุง
อ้าวเมื่อกี้ทำไมมึงไปแทงเขาไม่อยู่ล่ะ
ผมจะเล่าของผมก่อน
อ่าอ่าไปไปคุยไปคุยตรงนู้นเลยดีกว่ามามา
ขอขอ
ใครแทงอ่ะเมื่อกี้
ไอ้ไปไอ้ไป
อันนี้ผมผมขอพูดในมุมผมก่อนคือผมเล่นอยู่ข้างนอกใช่ไหมครับเรื่อง ตรงผมเล่นกับสูตรเขียวก่อนไม่รู้สูตรอะไร แล้วทีนี้ผมก็ดูดไปดูดมาครับดูดแบบ ลามไปมาเหมือนยังเล่นกับเขาอยู่แต่ผมอะไม่ได้มองนะครับว่าใครเก็บไปหมดแล้ว ข้างๆผมก็ไม่เห็นด้วยอันนี้ผมพูดจริงๆต้องขอโทษไปก่อนแล้วก็ทีนี้พอผมดูดมาใช่ครับดูดโดน เอส เอ็ม ดี คนนึง แล้วผมก็ดูดกลับไปเล่นกับหัวเขียวต่อแล้วก็มี เอส เอ็ม ดี คนนึงอะครับแทงผมต่อใช่ไหมผมก็ไม่คิดว่ามันจะ มันจะจบแล้วเนาะผมก็มองว่ามันยังไม่จบเพราะผมก็ไม่เห็นกันเรื่องกล่อง เพราะผมเล่นอยู่ตรงนู้นเลยหลังต้นไม้เลย ผมก็เลยแทงต่อครับแล้วก็แทงไปแทงมาจนแบบเห็นแล้วทุกคนว่าออกผมก็เลยวิ่งออกมาแต่ว่ายังโดนแทงอยู่ผมก็เลย เล่นต่อแล้วก็ โดนแทงตาย
ไม่แล้วมึงมึงได้ยินเสียงที่เขาพูดไหม
อ๋อของผม
ที่เขาบอกให้หยุด
หูดับครับ ไม่ได้ยินเลย
ไม่ตอนเมื่อกี้ที่คุณมาแทงอ่ะคือพวกผมหยุดนิ่งชุบกันหมดแล้วนะครับ
อ้าว
อ่าใช่ครับ ตอนที่ผมวิ่งมาตรงนี้ใช่ไหมผมเห็นแล้วครับว่าหยุดนิ่งกัน
แล้วคุณคุณแทงทำไมครับ
อะไรนะครับ
คุณแทงทำไมครับ
คือผมอ่ะจะบูทออกครับ แบบบูทไปทางอื่นอ่ะ แต่ว่ามันอีโม เพราะว่าคุณหยุดนิ่งใช่ไหมอันนี้ผมขอโทษด้วยครับ ตรงนี้ แต่ว่าผมแบบไม่ได้มีเจตนาที่จะเล่นต่อหรืออะไรนะครับ ผมไม่เห็นจริงๆครับ ตั้งแต่ตรงนู้นหลังต้นไม้ เพราะว่า
ข้าวหน่อยสิ
ผมยังเล่นกับไอ้แก๊ง
เลขอะไรเลขอะไร
สูตรเขียวๆอยู่เลยครับ อันนี้ไม่เห็นครับจริง
ไม่ไปไปมึงขอโทษเขาดีๆดีกว่า
อ่า
ถ้าสมมุติว่าในกรณีในการที่มึงทำอ่ะคือฝั่งเขาเขาก็มอง
ๆอ๋อใช่ครับ ใน
เขาก็มองอีกแบบหนึ่งไงว่าเขาเลิกเขาหยุดให้แล้ว
เข้าใจครับ อ่าเข้าใจครับขอโทษด้วยครับ เพราะว่า ก็ก็ต้องขอโทษจริงๆครับ เรื่องนี้ มันความผิดผมแหละ ที่ไม่เห็นแล้วก็ น่าจะเถียงอะไรไม่ได้ด้วย เพราะว่าเรื่องหูดับมันไม่ได้ขอโทษด้วยครับ ขอโทษจริงๆอะไรนะครับ
มันไล่ลำมากเลยหรือไงครับหรือไง มันลำอ่ะ
วาย
ไม่เห็นครับ
ดีๆวายวายเอาดี
ไม่ไม่เห็นครับน้องไวนั่นแหละครับ ผมไม่เห็นจริงๆครับ ขอโทษ เอ็ม ดี ตรงนี้ด้วย
ขอโทษเป็นเป็น เอ ดี ได้ไหมครับ
อ่าได้ครับได้
เราโดนแทงไปกี่คนอ่ะ
กูตายไปสองรอบอ่ะกูเกิดมารอบแรกก็แทงกูอีกรอบสองก็มาแทงกูอีกอ่ะ
แล้วแล้วแล้วกูก็โดนอีกรอบหนึ่งอ่ะก็เป็นสามใช่ปะ
สามรอบสามร้อย
สามร้อยมีไหมครับ
เอ ดี เหรอครับ
ใช่ครับ
ผมว่าอันนี้มันเรื่องเข้าใจผิดกันนะ คือผมก็พยายามให้สปิริตว่าให้น้องขอโทษกันตรงๆแล้วอ่ะ มันต้องถึงขั้น เอ ดี สามร้อยเลยเหรอครับ
จ่ายไหมครับ
ผมผมถามดีๆครับว่าอันนี้มันต้องถึงขั้น เอ ดี สามร้อยเลยเหรอครับ
ไม่
เพียงเงินกูมีด้วย
คือมันจบแล้วว่ามัน
พี่เจมส์เรียกอะไรพี่เจมส์เรียกอะไร
แต่มันก็โดนแทงมันผมว่ามันไม่สมเหตุสมผล
พี่เจมส์เรียกอะไร
เอออันนี้พูดเลย
แปดหนึ่งห้า
แป๊บนึงแป๊บนึงอ่าเอาอะไรนะครับเอาอะไรนะ
สามคนที่โดนแทงก็ เอ ดี สามร้อยครับ
เอ่อเดี๋ยวรอก่อนได้ไหมครับ เดี๋ยวเอามาให้
ได้ครับเอามาให้ที่แลนด์นะครับ
ครับผม
ไปดิเอ็มดีไปแล้วนะ
มามามาขึ้นรถ ลูกปีเข้ามาขึ้นรถเลยฮะ
ครับ
โอเค
เมื่อกี้ผมก็โดนแทง
มันจะเขาสล็อตเท่าไหร่วะ
ยี่สิบสอง
เขาว่าไง
ยี่สิบสาม
สองยี่สิบสอง
เอ ดีสามร้อยพี่รอตกลงอยู่
แต่มันมีเรื่องไม่ได้อยู่แล้วไม่ใช่หรอซีซีอ่ะ
มันหลังมันจบมันจบแล้วไม่ใช่หรอ
นี่มันถ้าเรื่องมันเกิดจากซีซีมันก็เล่นไม่ได้นี่อย่างแก๊งวันนั้นที่เขาเรียกไปคุยกันหน้าสภาล่าสุดอ่ะก็กิจกรรมก็เล่นไม่ได้
ไม่รู้อะก็แล้วแต่ถ้าจะจ่ายก็มีอยู่เพราะเรามีเยอะมาก
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าจะไม่จ่ายก็แล้วแต่
ขนาดมันบัฟ
คิดว่าเขาจะจบไหม
ยังเล่นไม่ได้เลย
อ่ะถ้าถ้าถ้าจะไม่ยอมอ่ะคิดว่าเขาจะจบไหม
เขาเขาไม่จบตั้งแต่เราไปไป เขานะ
คิดว่าจ่ายแล้วคิดว่าจ่ายแล้วจบหรอ
ไม่จบเชื่อเถอะ
แล้วแต่นะได้หมดเพราะว่าถ้าถ้าเรามีเหลือก็แล้วแต่นั่นแหละ
มีห้าพันกว่านะ
ตัวถ้าจ่ายแล้วจะมานั่งไถ่ของเราอีกปะล่าครั้งหน้า
ต้องโบแล้วนะ
พอเขาอ่ะก็แทงนี่เหมือนกันนะตอนที่วงจบแล้วอ่ะถามห
เขาบัฟสลีปด้วยบอกว่า
นดิ แล้วเขาก็มาด่านี่
ด้วยเฮียอย่างเงี้ย
เออนี่ก็บอกว่าเอ้ามาแทงอะไรมันจบไปแล้วเขาบอกว่าแก๊งมึงอ่ะแทงกูมึงแก๊งมึงไม่จบแบบไว้เฮียเนี่ยเขาพูดเงี้ยถามหนูเลยหนูยังได้ยินเลยตามมาแทงเนี่ยทั้งที่นี่แบบอยู่โคตรไกล
แทงทั้ง
เรียก เอ ดี
ไม่เอางี้มึงเคลียร์งานกันยังถามแค่นี้
เขาเรียก เอ ดี สามร้อย
ถ้ามันเล่นถ้าไม่เล่นได้อะถ้ามันเล่นได้เคลียร์งานกันยังถาม
เล่นได้ขอ
มันเล่น
ไม่มันเล่นไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่หมายถึงอะถ้ามันเล่น
ถ้ามันเล่นได้ไงอย่าอันนี้ดิ
พร้อมกันหรือเปล่าถ้าจะเล่นอะ
ไม่ได้กลัวหรืออะไรแต่แบบว่าก็ต้องถามว่าเล่นได้
แต่ว่าเพื่อนอยู่ได้กันหรือเปล่า
เออ
แบบนั้นเหล็กไม่น่า
ไปมาขอโทษเขาไหมลุง
ขอโทษแล้วกูอ่ะให้มัน
แต่ไปมึงต้องใจเย็นนะน้อง
ผมสอบพี่ผมสอบ
คือเอาจริงๆตอนนี้พวกมึงอย่าพูดกันเยอะเว้ยอย่าพูดเยอะมากไอ้เหี้ยออกโกออก
ไป ถ้างั้นก็ มันไม่ว่างอ่ะใช่
ว่าบอสเอาจริงๆป้าต่อให้
มันได้พูดไปแล้ว
เลยอะไรอ่ะเราอ่ะพูดไปแล้วว่าเราจะให้แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันคือการซื้อใจในรอบสุดท้ายเว้ยบอสเรามีสปิริตลูกผู้ชายพออ่ะถ้ามึงมองว่าในการขอโทษตรงนี้มันไม่พอต้องการ
พูดไปแล้ว
ก็คือจบ
ถ้าไม่ได้พูดแล้วเนี้ยได้อยู่แต่มันตัดสินใจไปแล้วไงเรา
ตัดสินใจไปแล้วก็ตามนั้นนะพี่
ไม่เราต้องให้ตอนไหน
ใครเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวใครถือใครถือของเอาไปให้เขาไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไป
ว่ากันเลเวลไม่ได้เหรอมันทีละ
ก็ก็โทรไปหาเลยอารมณ์โทรไปหาเลย
เรามีสามร้อยป่ะ
ผมมีไม่ถึงจะหกพันอ่ะ
เออเอาให้ไปเหลือสามร้อยนั่นแหละไม่เป็นไร
มันคือ
เดี๋ยวค่อยว่ากันมึงจำไว้นะจำไว้จำไว้จำไว้
ใช่
แล้วก็ไปอยู่ไหน ไป
นี่น่าอยู่วะ
ไม่อยู่อีกไอสัตว์เอ้ย
มันขึ้นรถใครอะตะเกียบไอไปอะ
อยู่ในวอลเปล่า
ไม่รู้นะลุงแต่หนูมองต่างเรื่องการซื้อใจอ่ะถ้าซื้อใจอ่ะคงไม่ต้องเรียก เอ ดี หรอก
อันนี้ไงเดี๋ยวโทรไป
ไปอะไรก็รู้จักไม่ใช่หรอเซต้าก็รู้จักนี่
ไม่กูก็รู้จักกูก็รู้จักเยอะ
มันไม่เกี่ยวมันมันไม่เกี่ยวหรอก
แล้วมันซื้อใจอย่างไร
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พอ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 แล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหยุดพูดดิหยุดพูด
ไปอยู่ไหน
พี่สาว ฮัลโหลครับมา
ไป
ไม่ต้องพูดหรอกไม่เป็นไรหรอก
หยุดพูดดิหยุดพูดดิหยุดพูดดิ
ไปลองกดพูดใหม่ดิ
ไอ้ไหนวะ
มาแลนมาแลนมาแลนมึงได้ยินถ้าได้ยินกู
เฮ้ยเดี๋ยวไปเจอทองหล่อจบไปเดี๋ยวไปเจอทองหล่อไปแนะนำตัวน้องๆด้วย
และพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผล เยียวยาหัวใจเอาไปก่อนเอาไว้ก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน Yeah.